พ่อถ่ายวิดีโอ
เอ่อถ่ายรูปละ
แค่ถ่ายรูปเหรออ่ะอ่ะอ่ะ หนึ่งสอง โอ้โห แหลมลันเพราะว่าลูกโป่งเนี้ยมันเขียนคำว่าจอย
ใช่ ชุบ โว้ย
โอ้โห
ผมโชคดีนะที่ผมไม่ตกน้ำ
ตาเข้ามา
ผมระวังตกน้ำด้วย
อืม นู่นแม่อยู่นู่น
แม่ไปไหน แม่คะเมื่อกี้เราถ่ายรูปตรงนั้น
อืม
แม่คะแม่จะไปถ่ายรูปด้วยไหม
ยังลูก
งั้นเดี๋ยวไปเดินเล่นด้านนอกก่อนได้ไหมพ่อ
เอาร้านร้านบุฟเฟ่ต์อันนี้นะ
เลยนะ
นี่นะ
ฮะ
เอาอะไรมั่ง
เค้กนี่อะไรมาดูเค้กดิ
เอ๊ะ
อุ้ยพ่ออยากกินมากะลองนั้นน่ะรัน
ไหน
วานิลาน่ากินจังเลยอ่ะ
โห
เลมอนก็น่ากิน
เค้กหมูเด้งก็น่ากิน
ไอติมก็มี
แต่ว่าผมกินสตรอเบอรี่ไม่ได้ นี่ไอ ไปดู นี่สตรอเบอรี่หรือเปล่า แม่
รันจะกินเค้กอันไหนรันเล็งยัง
ผมเลงว่าจะกินเค้ก
เค้กหมูเด้งตลกเหรอรัน
ใช่แต่ว่าผมกินบลูเบอรี่ไม่ได้ ผมก็ ก็ ไหนหรอผมอยากกินเจ้า อันนี้แล้วเป็นแล้ว
น่าดู
แต่ว่าเป็นขนมอาหารเช้าดีกว่า
เด้งไหมทำท่าเด้งเลย เออ
งั้นเดี๋ยวไปเดินเล่นด้านนอกดีกว่า แต่เตะโมเดลกระต่าย
เขาเอาไว้ขั้นประตู
เป็นโมเดลกระต่าย น่าสนุกดี
ระวังรถด้วยนะดูดีๆนะ มันเป็นถนนนะ
ไปร้าน
เอออันนี้ร้านขายนะร้านขาย
อะไรป้าโอสั่งเหรอ เดี๋ยวหนูตามพี่ใหม่ให้
เออร้านขายน่ะร้าน
เอาน้ำอะไรคะ
เออ
มีน้ำส้มกับน้ำสับปะรดค่ะ
มี อ๋อโอเคค่ะ
ไม่มีน้ำองุ่นใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะป้าโอร้านป้าโอมีน้ำองุ่นเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่มีน้ำองุ่นครับ
มีอะไรครับ
ก็น้ำส้มกับน้ำสับปะรดไงพี่เขาบอกแล้ว
โอเค อืมด้านในก็มันเป็นน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันด้านในอันนี้นะคะ
เขาอยากรู้เฉยๆครับ
อันนี้อันนี้น้ำแข็งค่ะ
อ๋อ
อันนี้วัตถุดิบเขาเตรียมทำอาหารข้างบนลูก
งั้น มีน้ำเอาน้ำส้มครับ
โอเคค่ะกี่แก้วคะ
เอาหนึ่งแก้วพอ
โอเคค่ะ
จ่ายตังค์ตรงนู้นหรือว่าตรงนี้เลยครับ
จ่ายตรงนี้ได้เลย
ครับ เท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทค่ะ
สี่สี่ หกสี่ นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
มีถุงใส่น้องไหมครับ
อ๋อมีมีค่ะ นี่ครับถือได้ไหม
ขอบคุณครับ
ไป
ใช่ไหม
ไม่อร่อยใช่ไหม
ไม่รู้ก็ซื้อมาก่อน มันมีเค็มกับหวานเอาเค็มมาก่อน แต่ที่ชิมก็อร่อยดี
ไปที่ทอยเล็ตกันก่อนดีกว่า
ไปล้างมือไป อะไรนะลูก
ลองนี้นะ ว้าว เพราะว่ามันชันไปนั่นแหละนะ
ว่าอะไรนะ
เพราะมันสูงมากเลยนะเนี่ย
ที่เขาไปเดินตรงนู้นมาแล้ว
โอ้เหรอ
ใช่พ่อลองลงไปเดินสิเพราะพ่อ
อ้าวรันไม่พาพ่อไปเดินเหรอ พ่อไม่รู้ทางนะ
เออลงจากตรงนั้นแล้วก็ลงมาแล้วก็อยากได้เพราะมันเป็นน้ำตื้นๆใช่มีเด็กมาเล่นด้วยเนี่ย
อ๋อเหรอ อือหือ
เล่นจะเสื้อเปียกกางเกงเปียกเลย แล้วถ้าเกิดว่าเขานอนรัวรัวลง
นั่นแหละถูกต้อง แล้วก็ถือ
แล้วไปไว้ด้านหน้าหน้าต่อเลยเอากล้องกูไว้ด้านหน้า
โอ้เว้ยพี่พาปีนสวนปีน สวนส้มอยู่
อุ้ย เนี่ย สะพานตรงเนี้ยถ่ายรูปสวยเลย ดูดิโอ้โหแสงแบบ ซิลูเอตมันเลย
คือกับอาจารย์อาจารย์แสง
ตรงนี้ก็มีเห็นปะ
แห่งอัศจรรย์
จะไปฝั่งนู้นก่อนไหมเดี๋ยวเราเข้ามาฝั่งนี้นะ อ่ะขึ้นมา
อยู่กัน
ขึ้นไปขึ้นไป เดี๋ยวคนก็จะงงเฮ้ยไอ้สองคนนี้มันมาสามคนนี้มันมายังไงวะเนี่ย นะเห็นไหม
นันไม่เคยเดินลง zipline กับแม่ น่ากลัว
โอ้โหระวังหมาล่ะระวังหมา
เฮ้ยเฮ้ยไหนหมา
โอ้โหแสงตรงนี้สวยเลยอะ
ใช่สวยกลัว
ฮะ แสงตรงนี้สวยเลยนะ
ตรงที่ว่าค่ะ ผมไม่กลัวแต่ว่ากลัวตรงความสูงนิดนึง เฮ้ยนึกว่าอะไร นึกว่าอะไร นึกว่า อะไรไม่รู้ผมไม่อยากไป
ไปเดินไปดูข้างบนกันปะ
อุ้ยไก่
แมวถือปลาทูสองตัวร้านร้านนี้เขาชื่อแมวถือปลาทูสองตัว เหมือนเราสั่งข้าวมา สั่งข้าวกินได้
ระวังมอไซค์นะลูก
เราอยากรู้จัก อะไรที่มากขึ้นเราต้องเดิน เราจะได้มอง
ไก่ ไก่ของจริง
ไก่ที่นี่ไม่กลัวคนนะหล่อน มันสนิทกับคนนะแถวเนี้ย
ถ้าเป็นเดินไปนะฝั่งขยะ
อุ้ยแมว
แมว แมว
อ๋อ
ไหน
นี่
แมว
โดดลงไปแล้ว
แมวแมว ตอนแรกคิดว่ามีทางผ่านแล้ว คิดว่ามันน่าจะผ่าน
ไปเราเดินลงไหม
มารถเราจอดอยู่ตรงข้างล่างที่จอดรถ
ไป
โอ้ยเดี๋ยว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 ไก่มันดิ้น
ข้างล่างมีอีกเพียบเลย เฮ้ย
นี่
นี่ไงนี่ก็ใช่
ไหน
<laughs>
อ้าวอันนั้นคือ
อะไรไม่รู้เหมือนกัน ร้านลบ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 
เกือบแล้วเอ้ยไก่อยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่
งั้นเดี๋ยวเดินไปดูด้านล่างมันมีหรือเปล่า ไปดู พญานาคก่อน
ใช่เหรอ
เขาบอกว่าไป
<laughs> มันมาทำไม
นะน่ารัก
อะไร
น่ารัก
เรามีอาหารในนี้นะครับ นะ ไม่ต้องกลัวกัดนะเราซื้ออาหารเข้าไปเลยป้อนจริงครับป้อนอะไร มาให้ยังนะครับ
ซ้ายมือรันเนี่ยซ้ายมือ
เข้าด้านในได้เลยนะครับ
เธอ
อันนี้เป็นโซนที่สองนะลูกค้าเดินได้เลยนะเดินนี้นะ อย่าเดินเลยนะ
บอกเลยนี่ฉันพาคาปิบาร่ามาด้วยนะ
เดี๋ยวหลง นะครับผมบอกนะครับ
พา ลาลา
ไหนเอายื่นให้ให้คาปิบาร่าดูใหม่ดิยื่นดูได้
และ ครับ เขียว
เธอ
ไม่สนใจเลยอ่ะ
มีแพะนะครับมีม้า
อะไรอ่ะ
แล้วก็หนูยักษ์
พา พาแล้วเขาที่เสียงร้องยังไงอ่ะ
หนูนะครับเฉพาะโซนหนูโซนเดียว
นั่นดิ แมวอ่ะ
เข้าไปนั่งเล่นได้นะครับ
อาจจะเบื่อเพราะมันได้ยินแต่เสียงนกมันก็เลยบอกว่า
ฉันไม่ร้องแล้วนกไม่ร้อง
นะใครเห็นแพะที่เขียวนะครับแพะเขียว
ฉันอยากเข้าไปค่ะ
แพะเลี้ยงครับ ในธรรมชาติครับ
เข้าไปต้องเอาใช้หมวก
ต้องลูกมันไม่ให้อาหารคาปิบาร่า
นะครับเชิญเข้าด้านหน้าตรงนี้นะครับเป็นโซนแรกโซนที่สองนะลืมไปโซนที่สองโซนแรกคือจิงโจ้กับ
น้องเคยให้คาปิบาร่าแล้ว
ฟลามิงโก้
บัตรยื่นให้เจ้าที่ได้เลยนะครับบัตรแพ็กเกจเหมาจ่ายนะครับแต่แบบสีเหลืองสีชมพูให้ใช้เป็นส่วนลดเครื่องดื่มไอศครีม เปิดประตูนะครับแล้วปิดด้วยนะครับ น้องไม่ดุนะครับจับได้รูปได้นะ
อืม
ถ้าป้อนได้หมดนะลูกค้าเอามาให้ม้าทานอย่าไปวางกองนะครับ
เข้าด้านในได้เลยนะครับ
ค่อยๆเดินนะลูกค่อยๆเดินค่อยๆเดินเขาจะได้ไม่ตกใจ
มีโซนหนูโซนเดียวครับลูกค้า เข้าไปนั่งเล่นข้างในได้ซื้ออาหารเข้าไปนะครับ
ลูกค้าที่ออกมาค้าแพะแล้วให้เดินตรงสู่ด้านล่างก่อนนะครับไปดูปลาคาร์ฟกระต่ายเต่ายักษ์ก่อนนะคร ยังไม่ต้องเข้านกนะครับนกนกบินนะครับให้เข้าตอนขากลับเท่านั้นนะครับ
นี่อันนี้ตัวปลอม
มีคนเขาเพิ่มด้วยครับเดี๋ยวเราที่ไปทานข้าวครับ
เว้ยเว้ยหล่นหล่นหล่น นี่ตัวปลอมนั่นตัวจริง <laughs> เอาสู้ๆรัน
ได้ไหมมานี่มา
ดูนะครับหนู จับได้ ค่อยๆเดินเข้าหาพอจับได้แล้วนั่งลงเลยครับแล้วเกาเลยนะครับนั่งลงนั่งลงเลยถ้าจับได้แล้วนั่งเลยนะครับอย่าเดินสับขาเดี๋ยวน้องตื่น
จับเราให้พ่อ เอาให้พ่อ
เออน้องไม่กัดอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ
เอ้าพอแล้วเหรอ
ถ้าให้พ่อลุงให้เขาว่าง
อ่ะเขามาแล้วอ่ะ นั่งลงอย่างนี้เขาบอกให้นั่งลงอ่ะ
อะไรต่อ
อืม เอาจิ้มอีกจิ้มอีกเขาเขารออยู่ หิวอะดิ
คาปิบาร่าที่อัลปาก้าฮิวนะนะเขากินแอปเปิลนะแต่เจ้าตัวนี้ได้กินข้าวโพด
อืม
โอ้โห น้องตุ๊กตาตัวเบ้อเลยมีปุ๋ยตัวแรกเลย
เออเวลา
ซื้อหรือไม่เกครับ
ก็ลอง
ตาย
อืมมาถือถือ
อันนั้นจะเป็นฟลามิงโก้นะครับลูกค้านะครับแล้วก็จิงโจ้แคระ อ่า ฟลามิงโก้นะครับ เดินดูถ่ายรูปก่อนนะครับตรงนี้น้องจะไม่ค่อยทานนะ
เอ้า ตัวนี้หงุดหงิดตัวนี้ไม่เล่น
อืม
ไหนไปลองใส่มันใหม่ดิ
นะครับค่อยๆเดินเข้าหาถ้าน้องไม่ทันนะครับพี่ถ่ายรูปกันก่อนนะครับเหลือเดี๋ยวมาให้น้องมาทานนะ เดี๋ยวมาให้น้องมาทาน
อยากให้อาหารแพะไหม
อยาก
เอาแพะอีกเหรอ แพะกินอะไรอ่ะ
อยาก ค่ะ
แกะสิไม่ใช่แพะ
ทีละตัวลูกแพ้ไม่ทันน้ำลายตกจากกัน
แต่
มาให้ตัวอื่นด้วย ไม่ต้องกลัว
ถ่ายรูปด้วยนะเดี๋ยวหมดก่อน
<laughs>
ไว
ตัวนี้กินไวครับไม่ต้องกลัว บางคนตั้งกล้องยังไม่ทันเลยครับหมดไปแล้ว หนึ่งสองสามหมดลูกยังไม่ได้เลย
หมดยัง
หมด เหลือชิ้นสุดท้าย
มันเหมือนมีแพะห้าหัว
หมดอ้าวทำไมไวจังลูก
แพะห้าหัว
เดี๋ยวโซนต่อไปลูกค้าเดินลงด้านล่างนะครับนกยังไม่ต้องเข้านะครับเดินข้างในก่อน
นี่ตัวนั้นกำลังอาบน้ำ
เอ้าไอ้นี่มันมายังไงเนี่ย อุ้ยมีปลาหลุดมาด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มุดใต้สะพานแล้วโผล่แล้วโผล่แล้ว นี่โผล่แล้วมันหนีกัน เออแล้วมันก็ไม่ยอมไปที่อื่นเลยนะ อ่าไว้ไปดูกระต่ายก่อนละ
อ่าเล่นก็เล่นลูกอ่ะ อุ้ยอันนี้ตลกอ่ะเป็นหนอน ด็อกเตอร์ เฮ้ย ตักลงกระป๋องตักลงกระป๋องไม่ได้
เขาให้ถอดรองเท้าเหรอ
ไม่ต้องถอดลูกไม่ต้องถอด
เอาไว้
อืมฉันวางเฉยๆไม่ได้วาง
ส่งอะไร
ตัวนี้ทำตัวยาวอยู่
หมดแล้ว
หมดแล้วผมผม หมดแล้ว บ๊ายบาย
สวมใส่เครื่องประดับให้ระวังนะคะเสื้อคอต่างหูเด็กอะไรห้ามเด็กวิ่งนะคะ ใส่โซ่แล้วรีบเดินเข้าจ้ะ
อ่าเดินเข้าไปเร็ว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 เดี๋ยวไป ไม่วิ่งนะไม่วิ่งนะเขาห้ามวิ่งนะให้เดินได้อย่างเดียว เดินไปดูได้ก็เดินไปดูเถอะต้นนกอยู่นู่น <laughs> รันไม่ตีไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่อย่าเขามาลุมนะ
ห้ามเลยนะ
เขาไม่เล่นด้วย อารมณ์ไม่ดีมั้ง นู่นแม่อยู่นู่น ซ้ายมือ ซ้ายมือ
แล้ว
นี่ไงฟลามิงโก้
ฟลามิงโก้และจิงโจ้ฟลามิงโก้
นี่ไงเธอมาดูนี่เนี่ยเต็มเลยล่ะ เขาไม่ให้เข้าไงเขาให้ยืนดูเฉย
มันไปป้อนอาหารได้แต่ไม่รู้ฟลามิงโก้กินอะไร โอ้ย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 ฟลามิงโก้กินอะไร หมายว่าฟลามิงโก้กินอะไร
แต่มดกินอะไรก็ไม่รู้
ไม่เสียงดังไม่ทำน้องตกใจนะคะน้องไม่กัดไม่ทำร้ายซื้ออาหารป้อนน้องได้ค่ะ
เข้าไหม
ๆขอบคุณครับ
จะเหยียบเลย พี่จะปิด โอ้นี่น้องสีดำกับสีขาว
เขาห้ามทำเสียงดัง
อืมตัวผู้
มางั้นเดี๋ยวจะดู เดี๋ยวดูได้
ได้ขึ้นได้ใช่ไหม อืม อืม สวยมาก
เดี๋ยว ลงไปดีกว่า
นะครับเข้ามาดูด้านล่างได้นะครับ
โอ้ยรูปนี้เขาเท่
แล้วเดี๋ยวเความเรือได้ครั้งหนึ่งนะ